Loading.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม GuzZor_TV ตอนนี้อยู่ในรายการ ตอนแรกอะผมจะทำเป็นรายการ Guzzer News เหมือนเดิม แต่ว่าโดยเฉพาะที่ว่าผมอะเป็นหวัดตอนเนี้ยค่อนข้างแย่เลยเสียงก็ไม่ไหวแล้ว แล้วก็เลยไม่สามารถอัดเสียงสไตล์ Guzzer News ได้แล้วตอนแรกก็ว่าจะงดลงลงคลิปด้วยสัปดาห์นี้เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปสต็อกไว้ <laughs> แล้วเสียงก็คืออัดไม่ไหว แต่วันนี้มันไม่ได้จริงๆครับต้องมาทำคลิป เพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะ สองวันก่อนซูเปอร์แมนเจมส์กันเข้าฉาย แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษเพราะว่าตัวอย่างพากย์ไทยมาแล้วครับ จริงๆผมว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับดราม่าเสียงพากย์เนี่ยมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ทำสักทีก็เลยปล่อยเบลอมาตลอดเลยจนกระทั่งวันนี้ที่ตัวอย่างมาแล้ว แต่ผมก็ยังจะไม่ทำ reaction อยู่ดีเพราะว่า มันเหนื่อยใจ ขณะนั้นเองผมก็ได้ไปรู้ข้อมูลจากที่ว่าอ่ามันมีช่องที่เป็นสื่อเกี่ยวกับหนังในไทยเนี่ยเจ้าใหญ่เลย ผมไม่ขอเอ่ยชื่อใครนะอ่ะคิดซะว่าผมมันเป็นเรื่องที่ผมมโนขึ้นมาแล้วกันอย่าเชื่อผมผมมโนขึ้นมาเองจบช่องเดอเดอเนี่ยผมก็เข้าไปดูช่องนี้ปกติอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเขาทำรู้เปล่าก่อนดูซูเปอร์แมนเจมเกินแต่ว่าในคลิปเขานะไม่มีพูดถึงเสียงเรื่องเสียงพากย์นะแต่ในคอมเมนต์นะสิเขาปักหมุดไว้เลยเพราะว่าเขาคงคงข้องใจขัดใจเรื่องเสียงพากย์เหมือนกันให้ทุกคนมาถกเถียงกันในนี้ได้เลยครับผมก็เข้าไปอ่านอ่านสองสองดูแล้วก็คอมเมนต์ไปที่ว่าความรู้สึกหลังดูตัวอย่างว่ามันเป็นยังไงอ่าความรู้สึกผมก่อนนะคือแวบแรกเลยผมฟังอ่ะตอนเขาพูดปกติคุณดาราคนเนี้ยตอนเขาพูดปกติอ่ะมันฟังเหมือนเกือบจะได้อยู่ ฟังนะฟังเหมือนเกือบจะได้อยู่คนไปแปลเองแต่พอต้องใช้ซีนอารมณ์ปุ๊บหรือว่าต้องทำเสียงเข้มปุ๊บไม่ได้เลยไม่ไหวจริงๆบวกกับสำเนียงดาราที่แบบเป็นเลือดกลั่น <laughs> อะไรเงี้ยมันก็ไม่หนักอะไรหรอกแต่เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอวะแล้วบางคือคำบางคำมันฟังไม่ออกพอไม่รู้เรื่องจริงหนักกว่าผมพูดลิ้นพันอีกอะก็เลยแบบอ๋อตอนแรกอะผมกะว่าโอเคไม่ไปดู Day One หรอกแต่จะดูรอดูรีวิวก่อนว่าเสียงพากย์เป็นยังไงถ้าโอเคผมจะไปดูในวันที่มันลดราคาแล้วกันแต่ตอนนี้ผมตัดสินใจได้แล้วว่ารอดูใน เอช บี โอ Max แล้วกันเพราะผมมี เอช บี โอ Max อยู่แล้ว นี่แหละประมาณนี้แหละคือความเห็นของผมในเรื่องตัวอย่างพากย์ไทยล่าสุดของซูเปอร์แมนสองพันยี่สิบห้านะเอามาเรื่องข่าวที่เราจะพูดดีกว่าวันนี้ก็คือข่าววงในในช่องเอ่อเดือๆเนี่ย <laughs> ในในรายการรู้เปล่าก่อนดู หลังจากผมคอมเมนต์นั้นไปผมก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรต่อจนกระทั่งผมเข้าไปดูอีกเขามีการตอบคอมเมนต์คนอื่นว่าสิ่งที่เขาเคืองสุดก็คือ ทางค่ายเนี่ยอยากเปลี่ยนเสียงพากย์มาเป็น พี่คิมเหมือนเดิมจากที่เราได้เห็นตัวอย่างสองตัวอย่างก่อนทั้งใน เอช บี โอ แล้วก็ใน YouTube นะแล้วก็ในโรงหนังด้วยว่า เสียงเดิมทีมันเป็นเสียงพี่คิมพากย์แต่พอมาในตัวอย่างเนี้ยมันเป็นเสียงดาราคนนั้นพากย์ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคุณก็รู้ว่าใครอ่ะทางค่ายตอนนี้รู้ feedback แล้วอยากเปลี่ยนมากลับมาเป็นเสียงนักพากย์มืออาชีพเหมือนเดิม แต่มันมีคนไม่ยอมสุดท้ายก็เลยกลายเป็นหายนะทางการตลาดไปผมเลยไปตอบกลับคอมเมนต์นี่ <laughs> เขาตอบกลับค่อนข้างยาวอ่ะผมสนใจที่ว่าทางค่ายอยากเปลี่ยนทางค่ายเนี่ยคือค่ายฝั่งไทยหรือค่ายฝั่งต่างประเทศแล้วไอ้คนที่ไม่ยอมให้เปลี่ยนเนี่ยเป็นใครเป็นค่ายฝั่งไทยค่ายฝั่งต่างประเทศหรือตัวดาราหรือตัวคนใกล้ชิดดาราอย่างนี้ดีกว่าถ้าเรียกพ่อมันจะตรงตัวไปผมก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจนกระทั่งก็กลับมาดูทางช่องเขาได้ตอบกลับคอมเมนต์ผมไหมทางช่องเขาก็ได้ตอบกลับมาตอบกลับมาแต่ไม่ยาวมากนะเพราะเขาพูดอะไรไม่ได้มากเขาเป็นสื่อที่เชื่อถือได้น่าเชื่อถือเขารู้ข่าววงในแต่เขาก็มีบางอย่างที่พูดได้และไม่ได้เหมือนกันเขาเลยตอบแค่ว่าพูดอะไรมากไม่ได้ครับจะโดนเขาฟ้องเอาเอาเป็นว่าไม่ใช่ทั้งค่ายไทยและเทศรวมถึงตัวนักแสดงเองด้วยหรือรวมถึงตัวดาราเองนั่นแหละตอบแค่นี้จากที่ว่าโอเคไปผ่านได้แต่ว่าผมได้มาสโคปลงไอ้ที่ขัดขวางเนี่ยไม่ใช่ค่ายละทั้งไทยทั้งเทศเลยไม่ใช่ตัวดาราที่มาพากย์เองด้วยแล้วใครล่ะผมเหลือสโคปรู้แค่สองอย่างต้นสังกัดดารากับคนใกล้ชิดดาราจากนั้นก็ผ่านมาหลายชั่วโมงผมก็เข้าไปดูอีกทางช่องที่ผมได้รับข้อมูลมาเนี่ยเขาก็ตอบกลับคอมเมนต์คนอื่นอีกที่ว่ามันชัดเจนแล้วว่าไอ้คนที่พยายามเปลี่ยนนี่พยายามเปลี่ยนกลับมาเป็นนักพากย์มืออาชีพนี่คือเป็นใครก็คือเป็นค่ายไทยอันนี้คืออ่าที่เขาตอบกลับมาในคอมเมนต์คนอื่นนะค่ายไทยสู้เต็มที่แล้วครับแต่ดีลมันได้เกิดขึ้นไปแล้วมันเลยจบทุกอย่างเลยคือค่ายไทยอะรู้ feedback เว้ยอยากเปลี่ยนกลับมาเป็นนี่เหมือนเดิมเหลือเกินบวกกับที่ว่าไอ้คนที่ขัดขวางไม่ใช่ดาราไม่ว่าไอ้ตัวดาราคือเขาคงรู้ feedback แหละเพราะว่าใน ไอ จี เขาก็โดนถล่มด่ายับเหมือนกันอ่ะเขาคงไม่อยากโดนด่าต่อไปอีกแล้วเขาก็เลยอ่ะถ้าจะเปลี่ยนมาเป็นพี่คิมเหมือนเดิมเขาก็โอเคแต่ก็นั่นแหละมันมีคนไม่ยอมแล้วเอาเรื่องดีลเรื่องสัญญาเนี่ยมาอ้างด้วยก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องดูแบบเสียงนี้ต่อไปบวกกับกรรมก็มาตกที่คนดูที่รอเสียงพากย์พี่คิมซึ่งไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้ฟังไหมแต่ผมมั่นใจนะว่าเขามีไฟล์เสียงพากย์พี่คิมอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าตัวอย่างพากย์ไทยที่เป็นเวอร์ชันของพี่คิมอ่ะมันออกมาเป็นเดือนแล้วป่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปดูหนังเรื่องอะไรสักอย่างนึงแหละมันเป็นเสียงตัวอย่างซูเปอร์แมนพากย์ไทยในโรงหนังเลยตั้งแต่เดือนสองเดือนก่อนน่าจะเดือนที่แล้วเอ้ยไม่สิสองเดือนที่แล้วเลยเออเป็นเสียงพากย์พี่คิมผมก็ว้าวพี่คิมพากย์โอเคน่าดู Day One เจอกันครับในเดือนที่แล้วเขามาปล่อยตัวอย่างลง YouTube แล้วแล้วก็มีเหมือนเป็น teaser ตัวอย่างเรียกน้ำย่อยใน เอช บี โอ ที่เป็นเสียงพี่คิมพากย์ยาวๆเลยโคตรเข้าโคตรน่าดูแล้วไม่กี่วันต่อมาวอร์เนอร์ไทยเนี่ยก็ลงมาว่าทายซิใครจะได้มาพากย์เอ่ยตอนนั้นน่ะหลายคนก็คิดว่าเอ้ยคงเป็นมีมเสนาหอยแหละเขาคงไม่เปลี่ยนนักพากย์แล้วอะไรอย่างนั้นแล้ววันต่อมาอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนนักพากย์ครับเป็นคุณคนนั้นแหละที่คุณก็รู้ว่าใครสระเอคุณสระเอนั่นแหละซึ่งในคลิปสัมภาษณ์นั่นนะมีช่วงหนึ่งที่มันหลุดออกมาก็คือไม่ใช่หลุดออกมาคือเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจเอามาโปรโมทแหละเป็นช่วงที่แบบเหมือนเบื้องหลังการพากย์ที่ยังไม่ได้มีซึ่งฟังไม่รู้เรื่องเลยเสียงไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ตอนนั้นเราก็ยังคิดว่ามองในแง่ดีนะ อาจจะยัง mix ไม่ดี อาจจะยังไม่ได้ mix เลยเสียงเป็นอย่างนั้น แต่พอตัวอย่างภาคไทยออกมาแล้วครับ โหย ทีมงาน mix mix กันมือพันกันแล้วมั้งเนี่ย เสียงมันโดดมาก มันไม่ไหวมาก มันไม่ได้ มันไม่เข้าอารมณ์เลย ถ้าที่รู้มาคือการที่คุณมาพากย์เนี่ย ไม่รู้ว่าคุณจะเข้ามาในทางใดก็ตาม แต่คุณเพิ่งพูดไทยชัดได้แค่ปีเดียว คุณมีงานแสดงแค่เรื่องเดียว คุณไม่มีประสบการณ์งานพากย์ให้เราเห็นเลย และคุณโดดมาพากย์ตัวเอก ตัวยืนจักรวาล แต่ว่าก็เห็นใจเขานะคือ เขาคงรู้ feedback กันแล้ว เขาเลยโอเคกับการที่ว่าถ้าทางค่ายของไทยเนี่ยจะเปลี่ยนเสียงพากย์เป็นเสียงเดิมของพี่คิม เขาก็โอเค แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ติดปัญหาที่นั่นแหละ กลับไปที่เรื่องพี่คิมต่อ ที่ผมมั่นใจว่าเขามีเสียงอยู่เลยเพราะว่าตัวอย่างมันออกมานานแล้ว คือ production เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นหนังใหญ่เขาจะไม่พากย์แบบชนเลยอ่ะ พากย์ชนก่อนฉายเลยอ่ะ เขาจะพากย์ไว้ก่อนเป็นเดือนๆแล้ว แปลว่าเขาต้องมีเสียงพากย์พี่คิมที่เป็นทั้งเรื่องไว้อยู่แล้ว คำถามคือมันจะมีปรากฏการณ์เหมือน Justice League Snyder Cut ไหมที่ว่าเราเรียกร้อง อันนั้นคือทั้งโลกเรียกร้องไง เราเลยได้ดู แล้วเนี่ยถ้าคนไทยเรียกร้องเราจะได้ดูไหม แต่คือเหมือนไอ้เรื่องการเปลี่ยนมาเป็นคุณดาราสระเอพากย์เนี่ย เหมือนดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนฉายแค่ไม่ถึงเดือนมั้งอยู่ดีก็เปิดโพงขึ้นมาเลย แล้วบอกว่า เออเรารับรองแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เราส่งไปต้นสังกัดดูแล้วเขาบอกโอเค เพราะว่าเราก็มีการติวก่อนพากย์มา สองสาม เดือน เฮ้ย สองสาม เดือนเหรอ สองสาม เดือนนี่เด็กหัดหัดพากย์มันยังพากย์ไม่ค่อยได้เลยไอคนนี้มีประสบการณ์พากย์อยู่แล้วอะแล้วนี่คือแบบอะไรใครไม่รู้อะตอนผมตอนแรกผมไม่รู้จักเลยด้วยว่าเขาคือใคร คนที่เขามีประสบการณ์พากย์เขายังต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยครับ อ่ะ คนที่พากย์เล็กดูเทอร์พี่แบงค์ที่พากย์อ่าริวโซเลสพากย์เดเดวิลเนี่ย ผมดูผลงานเขาแรกๆคือเป็นพากย์นรกมาก่อน ซึ่งเขาก็เก็บประสบการณ์มาหลายปีเป็นสิบปีแล้วอ่ะเขาถึงได้มาพากย์แบบมืออาชีพอ่ะ ซึ่งสำหรับผมเขาไม่ใช่นักพากย์หน้าใหม่นะครับ พี่แบงค์พี่แบงค์เป็นนักพากย์รุ่นกลางๆละ ถ้าหน้าใหม่สำหรับผมก็คือแบบเป็นพี่ๆที่มาลงเสียงในเป็นตัวแรกๆในแอนิเมะต่างๆอะไรอย่างนี้ อ่ะผมผมผมไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าอ่ะสำหรับผมนี่คือ gen ใหม่ๆ เป็นเอ่อคุณตะวันเขาชื่อตะวันใช่ไหมหรือคนที่พากย์อ่ะเป็นไอ้พรินซ์ที่เป็นลูกของคิงในเรียวในเคียวริวเจอร์อ่ะนั่นแหละในสำหรับผมคือเป็นนักพากย์รุ่นใหม่ ถ้าเป็นพี่แบงค์พี่เติ้ลทั้งสองเติ้ลเลย พี่ปลาย หรือเป็นคนในทีมงานธนุรันเนี่ยสำหรับผมเป็นรุ่นกลางๆที่ว่าเขามีประสบการณ์มามากเลยแหละ แต่ยังอาจจะไม่ไม่ถึงขั้นแบบตำนาน legend epic แบบนาติ่งนาโตะอาโอ๊ตอะไรเงี้ยนี่คือแบบเขาจะเห็นได้ชัดเลยว่า เฮ้ย หัดพากย์มาแค่สองเดือนแล้วคุณเล่นมาพากย์ตัวยืนจักรวาลหลัก ดี ซี เลย ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าซูเปอร์แมนคนนี้ไปโผล่ในเรื่องต่อไปของ ดี ซี ยู เนี่ย เขาจะเปลี่ยนมาเป็นพี่คิมพากย์เหมือนเดิมไหมหรือจะยังฝืนใช้อย่างนี้อยู่ แต่ว่าดูจากทรงที่ว่า feedback มาอย่างนี้แล้ว เขาคงไม่กล้าฝืนต่อไปแล้วแหละ นี่เขาน่าจะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายทั้งตัวค่าย ตัวผู้ชม และตัวดารา ที่สำคัญคือไอ้คนเบื้องหลังที่บังคับไม่ให้เปลี่ยนเนี่ยลอยตัวแล้วไม่มีใครรู้ด้วยว่าใคร ผมก็ยังเดาและชัวร์ไม่ได้ว่าใคร แต่คงเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละสำหรับวงการพากย์ ผมเสียใจมากนะ ที่ผมจะไม่ได้ประสบการณ์ First Impression ที่ดีกับหนังเปิดจักรวาล ดี ซี ยู ในโรงหนัง ถึงแม้ตอนลง เอช บี โอ Max อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นิดหน่อย สิบหกจุดหกแปดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เปลี่ยนเป็นพี่คิมพากย์เหมือนเดิม แต่มันประสบการณ์แรกอะคุณ First Impression ที่ผมอยากได้รับ มันคือในโรงหนัง ไม่ใช่ที่บ้าน สตูดิโอที่บ้านกับโรงหนังมันต่างกันมากนะ เสียงผมอาจจะส่งไม่ถึงหรอก แต่ถ้าใครได้มาดูและเสียงส่งถึงกับผู้ใหญ่คนนั้นที่เขาไม่ยอมให้เปลี่ยนเสียงพากย์ หลังจาก feedback มันออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว ขอให้คุณพี่มีความสุขความเจริญนะครับ เพราะพี่ได้สร้างตาบาปให้กับทั้งค่าย ทั้งตัวดาราที่มาพากย์และคนดูไปแล้ว ก็คงไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกท่านรับชมภาพยนตร์อย่างมีความสุข